สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ชูชีพแก้วบริสุทธิ์กล้าบอกกับใครต่อใครอย่างเต็มปาก ว่าเขาประสบความสำเร็จและภูมิใจกับสิ่งที่ได้ลงมือทำแต่กว่าจะมีวันนี้เขาต้องฝ่าฟันมาทั้งชีวิต
ตรงนี้ผมก็ชื่นใจไปอีกระดับหนึ่งนะ พอเรามาเดิน เส้นทางตรงนี้ทำเกษตรอินทรีย์มาเนี่ยถือว่าเราคิดวันนั้นเราก็พยายามพยายามตั้งใจเอาให้ได้ทำให้ดีอะไรเงี้ยเราคิดมาก็มาถึงวันนี้ผมก็ชื่นใจพอสมควรที่เราได้มีวันนี้นะ นั่นแหละ ครับ
มะปรางนับร้อยต้นที่ชูชีพเฝ้าดูแลเป็นอย่างดีมาตลอดหนึ่งปีเต็ม วันนี้กำลังให้ผลผลิตอย่างงดงาม และระหว่างที่รอมะปรางซึ่งเป็นผลไม้หลักที่สร้างรายได้ให้กับเขา มะม่วง ก็กำลังรอการเก็บเกี่ยวอยู่เช่นกัน และอีกไม่นาน จะมีคนเข้ามารับซื้อถึงสวน ซึ่งนั่นเป็นเครื่องแสดงว่า
ได้
ผลไม้ในสวนได้รับความชื่นชอบจากตลาดทั้งด้านคุณภาพและความปลอดภัย
ซื้อทั้งม่วงมะปราง ทั้งม่วงมะปรางซื้อทุกปีผิวสวยผิวดีแล้วลูกเขาใหญ่ มะปรางลูกใหญ่ดี ต่างกว่าเยอะแยะเลยการดกนะการดกสวย ดกผิวดีสวย มะปรางนี่โห งามมากสวย
ปีนี้ ก็ดูดกดกใช้ได้นะดกใช้ได้อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมได้ สามตันกว่าปีนี้ก็ความดกน่าจะเหนือกว่าปีที่แล้วเพราะว่า เราดูแลเขาดีๆนะ เนี่ยดูแลดีๆเขาจะโตขึ้นมาแล้วก็ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าผมใช้อินทรีย์
หากจะมองเพียงแค่ปลายทาง สิ่งที่ปรากฏอยู่ในสวนทุกวันนี้อาจเต็มไปด้วยความสวยงาม แต่ทั้งหมดนี้ถูกแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ คราบน้ำตาและความอดทน
เพราะว่าผมมาฐานะยากจนเนาะยากจนมากที่สุดเลย ทีนี้แม่เสียชีวิต อยู่ผมอยู่ปสามนะ น้องเลี้ยงน้องอีกสามคนช่วยพ่อทำมาหากินช่วยพี่ทำมาหากินอะไรเงี้ย ตอนนั้นชีวิตเราเหมือนล้มเหลวนะผมก็เลยตัดสินใจไปทำงานอยู่สมุทรปราการสิบปีสิบกว่าปี
ก็ลำบากมากเหมือนกัน เวลาแต่งกิ่งมะม่วงมะปรางเนี่ย เดี๋ยวคนเดียว บางครั้งก็ไอ้เหมือนแดดร้อนเราก็ต้องทน ทำทุกอย่าง รดน้ำมั่งฉีดยามั่ง
และเมื่อทุกอย่างสุกงอม ชูชีพก็พกความหวังกลับบ้านเกิด
เรากลับมานี่ไม่เห็นต้นไม้โตแล้วด้วยโตแล้วนะเรามองดูว่า เขาน่าจะให้ผลผลิตเรา คิดว่าเราอยู่ได้ก็เลยตัดสินใจกลับมา
พอเขากลับมาแล้วก็ดีใจใช่ไหมเหมือนมาช่วยกันดูแลในสวนอะไรเงี้ยใจก็ไม่อยากให้เขากลับไปแล้วเพราะผลไม้เราโตขึ้นทุกวันช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย
แม้มะปรางในสวนจะมีมากมายและขายได้ราคาตามที่ชูชีพฝันไว้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงสำหรับเกษตรกรที่ยังคงพึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก
สี่พัน เจ็ดร้อย
สี่สิบ
สี่สิบบาท
ต้นทุน ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ
ค่าปุ๋ยสองหมื่น ตอนช่วงผมใช้เคมีอยู่นะปุ๋ยหรือว่าพวกยาฆ่าแมลงเราต้องติดทางร้านเขาเลยนะเราต้องมาประกอบไอ้บางทีเรา หักโน่นหักนี่แล้วเราก็แทบไม่เหลือไม่เหลืออะไร
ชูชีพเริ่มสังเกตและตั้งคำถามว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้มีความสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี แล้วชูชีพคิดว่า เขาน่าจะพบคำตอบ
พ่อหลวงเขาบอกว่าให้เราอยู่อย่างพอเพียงนะคือแบบอยู่อย่างพอเพียงนี้เราไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะต้องมาหา สิ่งอื่นๆเข้ามาให้มันที่ฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยนะเราก็มองในใน ส่วนที่เรามีอยู่อะเราจะใช้ให้มีประโยชน์เราคิดยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยให้อยู่อย่างแบบพอเพียงอะไรเงี้ยนะ ตรงจุดนี้เราก็เอาสิ่งที่เรามีอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย เอามาทำประโยชน์อะไรเงี้ยนะ ก็มีหยวกกล้วย ฟางข้าว ต้นกฐิน ผมใส่ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างที่ย่อยสลายได้ผมเอาลงหมดเลยนะ พอย่อยสลายแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์นะ คือเราเอามาลดต้นไม้ พอได้ประมาณสักสี่ห้าวันใบมะปรางเปลี่ยนปฏิกิริยาเลยนะ พอเปลี่ยนปฏิกิริยาเราเราคิด โอ้โห เราเดินถูกทางแล้วมั้งเนี่ย เราก็ลดเรื่อยเรื่อยไปเลยนะ
ทดลอง เรียนรู้ ปรับปรุง และเริ่มทดลองใหม่ สิ่งนี้ก่อเกิดขึ้นในสวนของชูชีพ เพราะเขาเชื่อว่า วิธีการเกษตรแบบชีวภาพคือสิ่งที่มีอยู่จริง บ่อน้ำภายในสวนที่ชูชีพนำเศษวัสดุที่หลายคนมองข้ามทิ้งลงไปให้เน่าเปื่อย กลายเป็นน้ำที่ไม่ใช่เพียงแค่น้ำแต่มีปุ๋ยผสมอยู่ ซึ่งมีผลดีต่อมะปรางและพืชอื่นๆในสวน
ถ้าเราจะมาทำชีวภาพเนี่ยมันอยู่ที่ใจนะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมเนี่ย คือผมว่าถ้าเราไปใช้ใช้เคมีเนี่ยผมว่าตรงนั้นเหนื่อยมากกว่านะใช้ชีวภาพเนี่ยไม่เหนื่อยเลยเรารู้จักใช้รู้จัก ทำรู้จักพลิกแพลงอะไรคิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาทำแบบผมทุกวันนี้ผมก็ทำแบบง่ายๆนะ ง่ายๆนะ คืออยากมี ต้นข้าวโพดแล้วก็ตัดลงสระมีต้น กล้วยแล้วก็เอาลงสระมีฟางข้าวที่อยู่ใกล้ๆตัวเอาลงสระอะไรเงี้ย เราก็คิดทำแบบง่ายๆอ่ะเราแบบง่ายๆไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรนะ
ชูชีพยังคงคิดวิธีการรดน้ำผลไม้ของเขาในรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้ต้นไม้สามารถรับน้ำได้ถึงรากที่อยู่ลึกลงไปในดิน
ก็คือว่าตัวนี้นะคือเราจะเจาะสูงนิดนึงนะเจาะสูงนิดนึงเพราะว่าเราเทน้ำหมักไปครั้งแรกเนี่ยน้ำเขาจะขังอยู่ตรงจุดนี้แล้วเวลานั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไปเดี๋ยวน้ำหมักนี้ก็จะผสมผสมกับน้ำขึ้นมา ขึ้นมาถึงบนนี้เลยถึงท่วมนี่เลยนะเวลาเรารดน้ำนะไอ้ต้นไม้เนี่ยเขาจะมี รากใหญ่อยู่ข้างล่างรากฝอยกลางๆเนี่ยอยู่อยู่ประมาณนี้นะแล้วรากฝอยจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ช่วงบนนี้ช่วงบนนี้เวลาน้ำนี้ออกไปเขาก็จะเริ่มซึมซึมก็ไปหารากซึมรากใหญ่หน่อยแล้วเราลด หลายๆวันเนี่ยเขาจะต่อเนื่องไปเรื่อยซึมมากๆไปเรื่อยไปหารากไม้ต้นไม้ผมเนี่ยผมจะรดน้ำสามชั้น คือกะลอนนี่เป็นชั้นที่หนึ่งนะแล้วรดบนพื้นดินคือชั้นที่สองแล้วรดยอดเป็น ชั้นที่สาม นั่นแหละเวลารดน้ำคืออาบเข้าไปเลย
เขายังคิดสูตรน้ำหมักฮอร์โมนต่างๆขึ้นมาใช้ในสวนเพื่อทดแทนสารเคมีที่เคยใช้ กล้วยสุกมะละกอฟักทอง กากน้ำตาล พอดสอง หมักทิ้งไว้หนึ่งเดือน จากนั้นก็นำมารดมะปรางในสวน
พอได้เดือนนึงเราก็เอามากอง กองแล้วไปฉีดตามผลไม้หรือว่าพืชผักอะไรก็ได้จะให้ผักเนี่ยกรอบ มีรสหวานแล้วก็ผลไม้ผลก็จะหวานเลย
อีบ ขอซื้อน้ำหมักหน่อย
เป็นน้ำมันอะไรครับ
เอาเอาสูตรฮอร์โมน
เอาเท่าไหร่กันร้อน
เพื่อให้มันงามแล้วก็มันดก ให้มันมีขีดช่อมันให้มันติดลูกมันติด ก็เวลามันออกช่อก็มาซื้อที มันมันก็ดีกว่า มันก็มันเราเรากินเองอะไรเอง มันก็ไม่มี พวกสารอะไร
หลังผ่านการปรับปรุงทดลองและเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นเวลาเกือบห้าปีเต็ม มะปรางในสวนของชูชีพ ก็ให้ผลผลิตดังที่เขาคาดคิดไว้
ตอนนี้ผมผมทำอย่างชีวภาพเนี่ยมาตกห้า ห้าปีเลยนะปีแรกที่ผมทำเนี่ย ขนาด อากาศปีนั้นไม่ค่อยหนาวเขาไม่ค่อยติดกันนะแต่ผมติดผมได้ตันกว่าแล้วอย่างเมื่อ ปีรองต่อมาผมได้สามตันกว่านะ
ลูกนี่ก็จะโตดีกว่าที่ใช้เวลาไอสารเคมีใช่ไหมเนี่ยผลก็กรอบหวานกรอบด้วย อ่าหวานกรอบอ่าผลผลิตก็จะได้ดีจะดีขึ้นมาเรื่อยๆเออดูไปปรับปรุงของเราเองอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็จะสวยขึ้น ผิวก็จะดี
เกษตรอินทรีย์ใครไม่ว่าดีก็ลองดูถ้าได้ทำจะลองหู ทุกวันนี้ผมก็ร้องเพลงให้เขาฟังนะเขาถามว่าต้นไม้เนี่ย เขาทำไม ว่าฟังเพลงเรารู้เรื่อง เขาไม่มีหูไม่มีตานะแต่เขาใช้เสียงเราสัมผัส เราร้องเพลงเนี่ยใช้เสียงไปกระทบกับเขาอะไรเงี้ยกระทบเขาเขาก็เกิดเรามีเราเรามีความสุขเขาก็มีความสุขเหมือนเราอะไรเงี้ยนะผมคิดอย่างเงี้ยนะ
การทำการเกษตรแบบอินทรีย์ต้องใช้เวลาควบคู่กับความอดทนในการปรับเปลี่ยน แต่หากไม่ยอมแพ้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่จะรออยู่ข้างหน้า
ถ้าเปรียบเทียบนะเขาเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเรา จะเปรียบเหมือนแม่เราก็ใช่เพราะเขาเขาเอาลูกมาเลี้ยงเรานะเอาลูกเขาเนี่ยมาเลี้ยงเราเราจะเลยก็อยู่ได้กินอร่อยอะไรเงี้ยก็เหมือนแม่เราเขาให้คุณค่าที่เรา มีเงินมาให้เราเป็นกอบเป็นกำได้อยู่ทุกวันก็เหมือนเหมือนพ่อเราเหมือนเพื่อนไม่เหมือนคือเราต้องร้องเพลงให้ฟังเหมือนเพื่อน แล้วที่เหมือนลูกเราคือเราต้องดูแลรดน้ำอะไรต่างๆให้เขาให้ดีที่สุดอะ
วันนี้ครอบครัวใหญ่ของชูชีพ อบอุ่นด้วยการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และทั้งหมด จะเติบโตงดงามไปพร้อมๆกัน
และแล้วทริปสนุกสนุกสำหรับผู้ชมหอมแผ่นดินก็เกิดขึ้นครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพาแฟนรายการจำนวน สามสิบ คนออกไปทำกิจกรรมออกไปหอมแผ่นดินกับธกสครั้งที่ห้า
ดีใจที่พวกเรา ได้มาเยี่ยมธกสนะครับ อาคาร
หลังจากฟังคำกล่าวต้อนรับแฟนรายการก็จะได้เดินทางไปสวนชมพู่ของสมชายเจริญสุขที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
ต้นที่ผมตัดแต่งอยู่ทุกวันนี้คือเป็นเป็นแบบแบบที่ผมคิดเองทำเองขึ้นมาจากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปดูสวนทั่วไปต้นก็จะสูงมากแล้วก็พุ่มก็จะรกมากข้างล่าง
ที่สวนชมพู่แฟนรายการต่างได้รับความรู้เรื่องการจัดการสวนชมพู่วิธีการทำให้ชมพู่ออกนอกฤดู
ที่การเขาจะไม่ให้แต่เฉพาะโคนเขาเลย คือทุกสายพันธุ์ก็เหมือนกัน
รวมถึงการรักษามาตรฐานให้เป็นชมพู่ปลอดภัยและได้ชิมชมพู่ที่แสนอร่อยอีกด้วยล่ะครับ
ตอนนี้ไม่พิเศษตอนนี้พิเศษ คือไม่มีการเมื่อก่อนผมเจาะหมดเลยแต่ไม่ว่าตำหนิจะเป็นสวนที่แตก
จากนั้นเราเดินทางไปต่อกันที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อไปเยี่ยมชมสวนผลไม้ของสมทรงแสงตะวัน ครูภูมิปัญญาชาวอัมพวา แฟนรายการยังได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำตาล ชิมมะพร้าวสดๆแท้ๆ และเที่ยวชมดูสวนส้มโออย่างสนุกสนาน ก่อนกลับยังได้แวะไปเรียนรู้เรื่องนาเกลือกับบุญปลอดเจริญฤทธิ์คนนาเกลือขนานแท้
เป็นกิจกรรมที่สามารถสัมผัสได้จริงทำได้จริง และเรียนรู้ได้จริง ๆ และสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้จริง ๆ ครับ
ทุกที่ประทับใจหมดนะคะ เพราะว่าแต่ละที่องค์ความรู้ ดีทุกที่เลย จริงๆ คือภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยดีที่สุดเลย
รู้สึกเป็นกันเองรู้สึกเหมือน เหมือนเรารู้จักกันมานานมันสนุกตลอดเวลาอยู่แล้ว ทั้งกิจกรรมเล็กๆ แต่ว่ามันก็มันก็ทำให้เห็นว่า มันมันมีมิตรภาพอะมีความสนุกอยู่แล้วในตัว
และนี่ก็คือความสนุกสนานของกิจกรรมออกไปหอมแผ่นดิน กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ทุกคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเกษตรกรหอมแผ่นดิน
เอาหอมแผ่นดิน
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา